ศุลกากรจันทบุรีนะครับได้ร่วมกับกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีกอรมน มีการแถลงจับกุมร้านลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า 2 ร้าน รวมมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท จังหวัดจันทบุรีได้ร่วมกับด่านศุลกากรจันทบุรี ส่วนควบคุมทางศุลกากรสำนักงานศุลกากรภาคที่ 1 และหน่วยงานความมั่นคง ไปตรวจค้นจับกุมบุหรี่ไฟฟ้าลักลอบนำเข้ากว่า 4,200 ชิ้น มูลค่าเนี่ยกว่า 1 ล้านบาท ตามนโยบายครับของนายธีรัตน์อัตนวานิชอธิบดีกรมศุลกากร พร้อมกับนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นายยุทธนาภูมิพิพัฒน์รองอธิบดีกรมศุลกากร ให้เจ้าหน้าที่เข้มงวดครับในการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับการลักลอบนำเข้าและจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า เพื่อปกป้องประชาชนและเยาวชนที่อาจได้รับสารพิษจากบุหรี่ไฟฟ้า การนี้ครับหน่วยงานต่างๆเนี่ยได้มีการบูรณาการร่วมกัน วางแผนตรวจค้นสถานที่เป้าหมายจำนวน 2 แห่งในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี หลังจากได้รับแจ้งว่าภายในมีการลักลอบเก็บและก็จำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าจำนวนมากครับ ผลการตรวจค้นพบบุหรี่ไฟฟ้า แล้วก็มีน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้ารวมถึงอุปกรณ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะฮะจำนวนกว่า 4,200 ชิ้น มูลค่าก็กว่า 1 ล้านบาท ซึ่งบุหรี่ไฟฟ้าก็ถือเป็นสินค้าต้องห้ามนำเข้ามาในราชอาณาจักรตามประกาศกระทรวงพาณิชย์ เรื่องกำหนดให้บารากูและบารากูไฟฟ้า หรือบุหรี่ไฟฟ้า เป็นสินค้าที่ต้องห้ามในการนำเข้ามาในราชอาณาจักร พศ 2557 ลงวันที่ 12 ธันวาคม 2557 และสินค้าต้องห้ามนำเข้าหรือส่งออกตามมาตรา 242 แห่งพรบศุลกากร พศ 2560 โดยการลักลอบจำหน่ายเป็นความผิดตามมาตรา 246 แห่งพรบศุลกากร พศ 2560 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับเงิน 4 เท่าของราคาของรวมค่าอากรหรือทั้งจำทั้งปรับครับ